บุคคลที่เข้าประเทศไทยโดยไม่มีหนังสือเดินทางและวีซ่าคือใคร บุคคลที่เข้าประเทศไทยโดยที่ไม่มีหนังสือเดินทางและวีซ่ามักจะเป็นบุคคลที่เข้ามาในเขตประเทศไทยโดยวิธีที่ไม่เป็นทางการ หรือเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ผู้อพยพ ผู้อพยพที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือไม่มีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่น ผู้อพยพที่มาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยของประเทศต้นทาง บุคคลที่ข้ามผ่านชายแดนโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ เข้ามาทางช่องทางลับ หรือผ่านเส้นชายแดนที่ไม่มีการตรวจความปลอดภัยอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ บุคคลที่เข้ามาในประเทศไทยโดยการค้ามนุษย์ ไม่มีเอกสารที่ถูกต้อง และไม่ได้เข้าตามช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยังมีนักเดินทางแบบที่ไม่ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับบุคคลที่เข้ามาในประเทศไทยโดยใช้เครื่องบินรถไฟหรือรถยนต์ส่วนบุคคล โดยไม่มีเอกสารที่ถูกต้องและใช้วิธีการที่ไม่เป็นทางการ อาจจะเป็นผู้ที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวโดยที่ไม่มีวีซ่าและหนังสือเดินทางที่ถูกต้องก็เป็นได้